พี่น้องและ FC ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคย
นกอยู่ในลาว มาแล้วว่าน้ำ เขาแม่
เออ
โอ้ยป้องเลยลาวเกิดมันเขาใจป้าเจ้าเรา
อืม
คนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นนิ่งเราอะจะเป็นแค่ขึ้นเมื่อมา
อ๋อ มืด ก็ไปผู้หำ
ยกมาจะเป็นพ่อมันคงพ่อแม่เอ้ยอยู่ได้เนี่ย
มืด อืม
เป็นเสือเสือคนร้อยจริงๆไง
เก้าสิบห้าปี
อืม
ไอ้คือห่า
ก็ชิมหาเขาอะ
เก้าสิบห้าปี
ไปที่พี่น้อง
เกิดเกิด
เก้าสิบปี
อืม แต่สงครามครั้งที่หนึ่งผู้ว่าจัก
ท่านศึกญี่ปุ่น
ท่านเซิกญี่ปุ่น
อืม
อืม มันมีเซิกหยังแหน่แม่เฒ่า
ทีนี้เขาไม่ได้จือเขาละ
อืม
จือเอาแต่เท่านี้อย่าเนาะมันเหมือนของคนบ่เป็นอย่างจือเนาะ
เออ มี อืม
ตอนศึกพลังได้สามีไง
จะบ่ เออเขาฝรั่งเป็นน้ำลังเหรอวะ
เออ
น้ำลังญี่ปุ่นเนาะ
เป็นล่าสุด
โอ้ญี่ปุ่นเป็นก่อน
อืม
อ๋อ มีมีเซิกหยังแหน่
ตั้งไม่ใหญ่เลยลูกนั่งลงนั่งลงเฮี้ยงไม่ใหญ่นะลูก
มีเชิก
มี
เชิกญี่ปุ่นเนี่ย
ไม่ใหญ่อายุ
เชิกฝรั่งเชิกแก้วไปแล้วเนาะ
คนยืนได้ไม่ใหญ่เก้าสิบห้า
อืม
เจ้า
ไงเฮืองไงชื่อเล่ากัน
อืม
มีไงเฮือง
เฮืองเออ
เออมีไงเฮือง โอ้ เสื้อซ้ายมาจากพระคองบ่พระคองอยู่ไสแม่ใหญ่
แม่นเพียงเกาะบ้านเพียงบ่บ้านมันมีหัวเขามากะบ้านน่ะนะ
เอ้าบ่
เอ้าเว้า
บ้าน
บ้านบ้านแนวใดจังว่าบ่มีหัวเข้ามากะบ้า
เอ้าเพิ่นว่ามาบ้านบ่มีหัวเขามากะบ้าบ้านเพียงก่อนบ้านเออเรามีหน้าชิงเพิ่นว่า
เออบ้านเรามีนาซิ่ง
แล้วเรามีนะซิง
คันแม่นนำอยู่อำเภอหยังแม่ใหญ่เรามีนาซิ่ง
จักอำเภอเพียงแหละบ่จัก
ได้มาใส่
ลืมเนาะ
อันนี้เลย
อืมหลงลืมแล้วมันหึงจะหึงเลย
เรา เรามีนาซิง
โอ้
ค่อยไปเคยได้ยินมันตัดอ่อนอยู่เนาะ
บ้าน
อ่า
อ่อนแล้วมี
ที่
เสื้อซ้ายมาจากฝั่งไทยพี่น้อง
อะ
เรามีนาซิ่งจากจากอำเภอหยังแม่ใหญ่วะลืม
อำเภอหยังบ่จักแหละของคนตะกี้เนาะมันบ่จัก
ตะกี้แหละ
เออ
อำเภอ
ใกล้ๆนี่แหละ
เออหูจักแต่ว่าบ้านเรามีนาซิ่งจักอยู่ไสแหละเราอะ
แค่มุกนี่แหละ
มา
คนคนบ่มีหัวเขาบ่กะบ้าเพิ่นว่า
มานั่น มานำพ่อนำแม่บ่แม่ใหญ่
ซุ่มไม่เฒ่าทอง อือ
โอ้
โอ้พ่อแม่กันเว้าง่ายๆก็
พามาอยู่นี้
หนีเซิกบ่แม่ใหญ่ตอนน่ะ
เรียกว่าปบเสือปบเสือเนาะมาอยู่พี่
เออ
เพิ่นถูกฝรั่งละ
แตกมาลูกผู้ผายไปเนาะคันแม่นเว้าแล้วก็
สมัยตะกี้อยู่พุ่นก็ลาวเนาะอยู่พี่ก็ลาว
อืม อืม
ก็มาได้บ่แม่นไทยเด้สมัยตะกี้
อา
แต่คุมื้อนี้เปลี่ยนเป็นไทยพุ่นเนาะ
อืม
อืมเว้าก็
อันบ่มีหัวเข่ามันก็บ้าอันย่างได้อยู่ซั่นแม่ใหญ่
อืม
ย่างได้แล้วบ่ไหวเนาะ
แข็งแห้งเด้อเรา
เออ
มันหากระยาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือเบิ่งแน่
แม่ใหญ่ เออแม่ใหญ่อายุเก้าสิบกว่าปี
บ่จักสิว่าแนวใดบ่จักงัวบ่จักควายไล่ไปเป็นฝูงนำกัน
แข็งแห้งเด้อ
อืม
เลี้ยงตามทุ่ง
แห้งแล้วแล้วแล่นอยู่ได้นี่
ตา ตา ตาก็ยังเห็นหุ่งหูก็ยังดี
ไถฮอดนา ไถนาคาดนาก็ไม่เฒ่าตะกี้
โอ้
บ่มีพ่อพ่อแต่งแต่ถ่ายแขว
เออ
คือเบิ่งแน่
เออ
เด้
เลี้ยง
พ่อเป็นหยังจั่งเสียแม่ใหญ่
เขามา มาให้แม่ใหญ่ให้เรา ซีมเบิ่ง
บ่แม่ใหญ่
ป้อนน้องเลี้ยงนุ่งจนใหญ่เบิดเบิ่งอย่างกว่า
โอ้ โดยน้องนุ่งย่างเบิดบ่ซะแม่
น้องไม่ใช้น้องกลางเบิดแหละบ่มี
เสียเบิดแล้ว
เบิดแหละ
ยังแต่แม่ใหญ่มันถูกแม่ใหญ่เด้อลูก
ยังแต่ลูกแต่หลานเขาเนี่ย
โอ้ แล้วพ่อนั่นเสียแต่แต่ยังน้อยบ่แม่เฒ่า
แต่ท้ายเขียว
กำลังตายแก่
โอ้
แต่ไทย
ครับพี่
กำลังเจ็ดปีเจ็ดปีแปดปีพู้นแหล้วเนาะถ่ายแขวเนาะ
เขียวเล็กน้อย
พ่อก็เอาคนใช้น้องให้พ่อน่ะ
อืม
โดย
แบบน้องให้บ้าน
น้องไห้นากะลานี่บ่คือน้องไห้หยัง
น้องให้พุ่นนะ
เชื่อก็เจ้ามาบ่ธรรมดาไหน
หน้ากระโชกพุ่น
อืม
ลังคักโลดไวประวัติมาไว้เลยนะ
อือ
เออพี่น้องกันน่ะเนาะก็บอกไว้
อันเดียวกันแล้ว
พี่น้อง ออกออกหน้าออกในวันเดียวกันเนาะ
พี่น้องเลยพ่อลูกน้องลูก
เสื้อสายมาแต่ไทยว้ายบ่าวไว้ก็เสื้อสายมาจากไทยคือกันแหละคั่นน่ะ
ออกวันเดียว
นั่นนั่นแหละยังว่า
บ้านนาน้องหมีบ่เราเว้าน่ะ
เรามี
เรามี
บ้านเรามีนะ
บ้านนาเหล่าหมีนาซิงจักอยู่ไสแหละพี่น้องเอ้ยหูจื้อแต่
คนบ่มีหัว
น้อง
บ้านเพิ่น
เข้ามากะบ้า
มีก็มาแต่ไทยเลย
แม่เฒ่าท้องทิพย์ตะกี้
เออ อืม
มันแต่เรามีนะชิงนะ
แม่เฒ่าทิพย์เราอะ
แม่เฒ่าท้องทิพย์
แม่เฒ่าท่องทิพย์นั่นเรายังจื้อเซยเด้อ
อืมแม่เฒ่าชีนวล
อืม อืม
แม่เฒ่าจันทร์ออกแต่หันแม่กูก็ออกแต่หันแต่แม่เฒ่าชีนวล
อืม
แล้วก็นายกองชีแม่กูน่ะกับแม่เฒ่าชีนวลน่ะออกบ่เดียวกัน
อืม อืม
เฒ่าชีนวลกับเฒ่าท้องทิพย์กับอันนี้มันจะมาแบ่งกันอีกมาลูกมาหลานเนี่ย
<laughs> เออ เออ
แล้วก็ออกเคลื่อนไปออกเคลื่อนมันเนี่ยบาดนี้มาแต่กู
อ๋อ
เจ้า
หักหักตะกี้นั่นมามาเบิดครอบครัวบ่แม่ใหญ่มาแต่เรามีนาซิงอิหยังนะ
โยก็มาเนี่ยมาเบิดแล้ว
โอ
มา
้
มากับชุ่มมาชุ่มอยู่เนี่ยลูก
มื้อนี้อะไร
มามาแล้วมาปักหลักในบ้านคำแหงเลยบ่หรือว่ามีหม้องลงก่อน
หลาน มาคำแพงด้วยเหรอวะคงมีผู้พามา
เออ มาคำแหงโลด
ป้าแต่สมัยตะกี้ก็เป็นเหล้ากันเด้
แต่เชิกแต่เชื้อนี่แล้วเนาะมา
แตกศึกแตกเสือตั้งแต่คราวญี่ปุ่นตั้งแต่คราวญี่ปุ่นพุ่นนะ
กับปบไผปบมันปบตาย เที่ยวเนี่ย ชึกพลังชึกอันนั้นเพิ่นบ่าวตะกี้หั่นนะ
อืม
ของมันเพิ่นบ่ทันใหญ่ปานใด
แม่ใหญ่ก็เก้าเก้าสิบกว่าปีเลยมันน่ะเกิดทันศึกญี่ปุ่นพุ่นน่ะเนาะ
ฮะอิหยัง
บ้านนี้ก็แม่แม่กูนั่นกับแม่เฒ่าจันแม่แม่ชูน่ะ
เออ
อืม
อืมก็อยู่กำคนละหม้อง
อืม
กูนั่นออกออกก่อนลุงเทืองเหรอวะ
เออ
อืม
ลุงเทืองออกกำลัง มันออกกำหม้อหม้อหม้อได้กำลังออกก่อน
อืม
เออ
เออ
หมอออกก่อนมันยังอยู่บ้านจังได๋บ่ได้ จึงได้ออกได้
เอาเป็นแผล
เอาเป็นแฝดบ่แม่ใหญ่
บ่คนละแม่มันหักได้คนหนึ่งได้ก่อนมื้อหนึ่งสองมื้อน่ะ
อ๋อ
หมอนี่ไปได้น้ำหลัง
เออ
รายละเอียด
หมอได้น้ำหลังออกก่อนได้ออกกรรม
เออ
อืม
อืม
บ่เฮ็ดแนวก็มันแพ้กันเพิ่นว่า
เออ
อืม
ผู้ใดตามหลัง
ของพระเจ้าเขาทำตะกี้
เออ
ผู้ใดตามหลังนี่ออกกำก่อน
เออ
อืม
อยู่กรรมคนละเจ
คล้ายๆเอ่อผีตายแล้วผีไผไผตายนำหลังแล้วลงก่อนแบบนี้
แม่เฒ่าจันก็ได้ไม่ทู แม่เฒ่ากูก็ได้แม่เฒ่าทู
อ๋อเว้าเรื่องไม่รู้
เออคล้ายๆคือกัน นี่เขาเจ้าเฮ็ดคือกัน
มันแพ้กันเพิ่นเว้า
อืม
คือกันกับผู้ตายก่อนตายหลังหั่น
เออ
อืม
เฮาตอนตอนพ่อใหญ่เฮานั่นเราตายแล้วพ่อเฒ่าเล็กน่ะตายทับบาดนี้
อืม
แล้วบัดนี้พ่อเฒ่าเล็กน่ะได้ลงก่อนบาดนี้
อืม
ผู้ผู้ตายนำหลังนั่นได้ลงนำหลัง
เห็นไหมนั่นคือกัน
ก่อน
เออผู้ผู้
แจกเขาคือกันเนี่ยตายก่อนตายหลังก็แจกน้ำลังเลยเจ้า
เอา หลงหลงพี่น้อง อืม อืม
อืมทำไมไม่ได้มันก็แพ้กัน
ผู้
แพ้ผู้อยู่
ผู้ผู้ตายก่อนน่ะลงนำหลัง ผู้ตายหลังน่ะลงก่อน เออแบบนั้นแหละพี่น้องเอ้ยพ่อเฒ่าเล็กน่ะลงก่อน ผู้ตายนำหลัง
กลับมานี่ก็ อยู่คำแห้งบ่ได้ย้ายไปไสเลย
อืมนี่ก็ได้ข่อยบ่มีแนวให้เจ้า
เนาะ
เจ้าเจ้าสิเอาสิบ่นาง
บ่บ่มี
บ่บ่เอาขยา
แต่ว่าข่อยบ่มีใจให้ดอก
เออ
โยของพี่น้องอันนี้รอแล้วกับอันแม่เขาบักอันที่แม่เขาก็แม่เขา
อืม
อยู่เรือนหลังเดียวกัน
เป็นเอื้อยน้องกันว่าฉันใช่
เอื้อยกับน้อง เอื้อยกับน้อง
ว่านั่นจ้ะ
เอื้อยกับน้อง
เออ
เออแต่ยัง
แม่
แม่
ว่าเอื้อย
เฒ่า
กับแม่น่ะออกบ่อนเดียวกันแม่
น้องกันเอื้อยน้องกัน
อืมเออ
เออนั่นก็เป็นเอื้อยกับน้อง
<laughs>
พี่น้องกันพี่น้องกัน
แม่แม่เฒ่าบ่าวไว้น่ะเป็นน้อง
อืม
อืมแม่ใหญ่นี่เป็นเอื้อย
แม่เฒ่าบอกไว้น่ะเป็นเอื้อย
เอ
เอื้อยของแม่เล่า
อ
แม่
นะ
เป็น
เฒ่าคอยน่ะเป็นน้อง
เออ
แม่น่ะแม่เราน่ะเป็นน้อง
เกื้อนก็คอยเลยห้องแม่ผู้นี้ห้องเอื้อย
อืม เออ พี่น้องเอ้ยแม่นแม่เฒ่ามาเล่า
ของใกล้กันมูลอันเดียวว่าเนี่ยนะ
ทวดบ่ไว้
อา
จ้ะ
เนาะเป็นทวดของบ่ไว้เนาะ
อืม เป็นทวด มานั่งเล่นนำทวดบ่าวไว้เนาะพี่น้อง
แต่แม่ใหญ่นี่หูยังดีอยู่เด้อ
เออ
มันจะอยู่กลาง
หูดีตาตาก็ดีบ่แม่ใหญ่
ตามันจะเห็นได้เรื่องก็มันเห็นน่ะ
อา
ว่าไม่เท่าไร
อา แม่ก็ยังแข็งแรงค่ะ
โอ้ยหนึ่ง
จักโตแม่ใหญ่
เมื่อไรนั่นสิบหกบาทนี่เหลือช่องเจ้าอะมันมีเท่าไหร่มันตาย
บ้านต้นต้นนี้สามตัวนี้
นี่โจโจชุ่มเป็นเปียนี่ยังเหลือช่องตัวนี้
นี่นี่ โอ
สิบหก้นะ
อ่า
เจ้าเชื่อมันมันยังเถอะ
มันตาย
ตายทั้งโต
ตายสิบกว่าตัว
ให้เห็นบอกมันเป็นเปียนี่
เลยมันขังมันหลายบ่แม่ใหญ่
อืมครั้งนี้นี่มันบ่อยากครั้งเนี่ยชุ่มครั้งเนี่ยนี่มันยังเบิด
โอ้ยของ เออ อ๋อ มันแคบเนาะอืม
อืมมันแค่มันอ้ายบ่ได้
ขังในกลุ่ม อืม
เกลือเกลือหนึ่งเขาแล้วก็เกลือเป็ดยามมื้อเช้าแม่
เออ
ข้างบ่เขาแล้วก็เกลือเป็ด
แม่ใหญ่ยังแข็งแรงอีหลี
บ่แข็งนั้นเธอเขาผูกงัวไว้ก็ง่ายงัว
อืม
จะตายแล้ว
แม่ใหญ่กินหยังเคล็ดลับ เคล็ดลับ
กินหยังคือธรรมดาหมู่เนี่ย
สุขภาพดี แม่ใหญ่เคี้ยวหมากอยู่บ่นี่
เทียบยาอย่างนี้แถวแล้วก็
ยา เอายา
ให้คน ยาเลย
โอ้เจ็บแขวละยาบ่
มันเจ็บ มันเจ็บท้องเจ็บไข้เลยแขวก็ร้อนเลยยา
อืม
มันออกห่อนท้องห่อนไฉนะ
โอ้บางคนแบบอืมยาก็มีเนาะพี่น้องแม่ใหญ่เนี่ยยังแข็งแรงเด้พี่น้องเอ้ย
อืม แข็งแล้วเจ็บเอวสิเป็นอื่นเดี๋ยวอย่างก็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 
เออ เออยังอีกซั่นบ่แม่ใหญ่
อะไร
อืมเป็ดน่ะ
นี่ว่าสิเจ็บ
อืม
แบบนี้เรื่อง
ไก่ เออ
เออเอาให้ขึ้นมันจะกิน
ผักเพิ่นก็มีผักหยังเพิ่นก็มี
อืมเหนื่อยโอ้ยใช้หอนไห้หอนหน้าน้ำพอ
โอ้ตะกี้นะ
อืมปั่นปั่นคันหายคันหน้าอะกิ๊บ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 
เป็นผู้หญิงเก่งเลย โอ้
กิ๊บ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 
อ๋อแม่ใหญ่ค้างมันอันเนี้ย
อืมข้างแล้วอะกิ๊บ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 
อ๋อ อืม หากไข่แน่บ่แม่นใหญ่นี่มันโอ้ยมันเป็นเป๊ะเป็นเป๊ะแห้งแล้วแม่ใหญ่เอ้ย
อืม อันนี้แล้วใครเนี่ยตะกี้มัน
โอ
ไปบ่ได้เลยเก๋
้ โอ้โดย
ยานมือฟุก
โอ้
อะกิ๊บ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 
อ๋อแม่ใหญ่เครือกล้วยนะแม่ของแม่ใหญ่อีกตีอันนั้นน่ะ
ใช่
ผู้ผู้
อันพูดมันบ่
อ้าวแม่น
อันประชันจัดปีบ่
แม่นแม่ใหญ่
เออแม่น
ป๊ามันมันจักมันจักหวีอันนั้นมันคือเป็นว่าสองว่าพู้นน่ะ
จาก
มันคือโพดแท้อันน่ะ
เพิ่นว่ากล้วยเขาก้ามเขาจะห้องเขาจะห้องว่ากล้วยเขาก้าม
มึงมึง ฮะ กล้วยเขากำ
เพิ่นเอามาตั้งแต่ได้เอามาจากบ้าน
มะแนวมันบ่
แม่ลาว
ป๊าดที่มึงมึงสิพาพี่น้องเครือสมายาวแท้พี่น้องหากหวีก็บ่ได้หลายแต่เครือยาวโอ้โกก็ใหญ่ ใบก็ใหญ่ อยู่คนเดียว เนี่ย มันมืดมุมนี่
เนาะของมันแตก
มืด
คือสีเหลืองตัดออก
เอามาเยี่ยมแม่ใหญ่ทวดบาไว้เนาะแล้วก็มา มา
สีเล็บบ่น่ะ
สมลม
จักเนี่ยยาใช้บาทหรือไง
เขาว่าสีเล็บ
สิเล็บ
สีเล็บเลยนะ
ให้มันยา
อืม อืม
เขาเพื่อนเอาออกมาว่าเขาว่าว่าก็รออยู่นั่นมันเป็นน้ำบ่ฮะ
อยู่ อืม เป็นน้ำอยู่ลุง บอกแม่ใหญ่ทวดแหน่
มันอยากรู้นี่
อย่างเหนียวเหนียวอืม ยามตะกี้แม่ใหญ่ก็ไปเลี้ยงงัวบ่หากันหยุดปีนี้หากันหยุดปีนี้บ่เลี้ยงงัวน่ะ
หยุดช่วงจำปีแหละ
เออ
อืม
อายุเก้าสิบกว่าปีเนาะพี่
มาวางหันคือบ่เห็นจ้ะเนาะ
ฮะ
เฮามาวางช่วงหลังๆน่ะบ่เห็นเจ้า
เจ้าเจ้ามาเลยใช่
มานี่แหละมาเฮือนพวง
มาเลย
โอ้ยแม่ใหญ่ยังไปแม่ใหญ่ยังไปหาเลี้ยงงัว
โดย
อืม
ตอนหั้นน่ะ
บ่เฮามาวังยามแลง
แม่นบ่
แม่นเฮามาวังหั้นเด้วังช่วงเขาเที่ยวมาหั้นเด้
อืม
เราอะเราไปเลี้ยงงัว
หาก็เราเราอย่าเลี้ยงสามปีแล้วอะไรวะ
แม่นบ่
ลูกเจ้ามีจักคนแม่ใหญ่
ลายมันหัวยาว
ยัง
ชีพ
ยังจักคนนั่นน่ะ
ยังชื่อ
ยังสี่เออใหญ่ส่ำใดจั่งเสียน่ะ
นั่งเชื่อกันนั่งนั่งเชื่อก็
เออยัง
ย่าง
ยังบ่ใหญ่ปานใด
อืมนั่งเชื่อกันอยู่ในหมอกาม
เนาะ เออยัง
นั่งเชื่อก็ออกมาตายแล้ว
เออ
อ๋อ
มันนั่นน่ะ
อืมยังยังบ่ปานใดยังบ่ใหญ่ปานใดเนาะพี่
ชายชายสี่
ชายสี่หางยังนี่ยังจักคนยังผู้หญิงคือผู้ชาย
ยัง
ยังชายสอง
ชายสองหญิงสองบ่
อืมอืมอืม
อืม
สองยังสี่นะ
ยังสี่คน
อืม ผู้มาเอาน้ำน่ะแม่นอยู่ซะลูกเจ้า
อืมก็แม่น
โอ้
เอื้อยหมอเขาอุ้มคนหน่อยมาหาละ
โอ้
อายอายหมอเนี่ย
เอ้า
อืมผู้อุ้มคุณน้อยมาน่ะ
ย่า ย่าวังน่ะก็ลูกเจ้าบ่
อืม
โอ
อื้ ม
ก็แม่นน่ะ
เด้อ
หมอเขามาละมันก็คือสิคุก
แม่ใหญ่มีหิวข้าวแม่ใหญ่ไว้นั่งก่อนท่าพอไว้ก่อนลูกหลา
โอ้ย่าวังน่ะก็ลูกเนาะ
อืม
อืม
ก็ลูกล่ะ
เด้อสะเพิ่มจากไหนคือปู่เนาะหน้าก็คล้ายๆปู่
อืม อืม
แม่ชื่อนะคะเมื่อพ่อไว้หอนเตียวนะเนอะ
วง โดย
ยังก็
พาไว้หานเดียวนี่เด้อ
แม่ใหญ่มา มาอืม
ในเสียหานเดียวนะ
อยู่พูนวันนั้นหิน
เคยไปบ่
จักจังคือว่าไปเป้าเธอหนึ่งบ่ไปเฮือนอันเพื่อนอีตาเฮือนแหละเลี้ยงลูกบ่เป็นแล้วเอาไปเป้าอันใด
อืม โอ้
จักบ้านยังนะฮะ
แม่ใหญ่น่ะบ่ไปเป่าให้เขาน่ะ
อืม เล่านั่นไปเป่าเลี้ยงลูกบ่
โอ้
เป็นล่ะแบบเลี้ยงลูกยากแล้วไปเป่า
อืม จักบ้านยังแหละบ้านคนทันบ้านยังก็
อืม
อืม
ภาคบ้านอัน
คำพูดนั่นเนาะ
ภาคบ้านยังก็บ้านอัน
มาขยองบ่ บ้านเวินคูนเรามาโหด
อืมอืมทางบ้านทางนั้นน่ะค่อยไป
โดย
ค่อยไปทางอันบ้านมุ่นภูมิค่อยไปน่ะ
โอ้ โดย
ความหวยใหญ่
โอ้
ความหวยใหญ่จังไปฮอดพุ่น
ขามหวยอันบ้านนั่นน่ะเด้
อืม
อืมบ้านยังก็บ่บ้าน
มันคันทจาน
เออ
หยังหวยใหญ่
มันคันทจานหวย
เออ
คันตา
ใหญ่
เออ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 อันนั้นแหละไปฮอด
จัน
ๆเออ
พุ่นแล้วมาเจอๆมา
โดย
ก็เบิ่นคุณดอกอะเนาะออกจากคันตา
เออ
อีตา
จัน
ออกจากคันทจานก็เวินคูน
น่ะจะอีตาหยังอีตาอันเป่าผู้เป่าน่ะ
โดย
จะเหลือเท่านี้
โดย
จะเท่าไหร่ล่ะ
มาอยู่นำแม่ใหญ่ยังนั่งท่าบ่าไว้เนาะมานั่งเล่นนำแม่ใหญ่ทวดแม่ใหญ่ทวดนี่โอ้เก้าสิบปียัง
หืม
แล่นเป็นซัมปิงโอลิมปิกอยู่เด้อพี่น้อง
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าปี อายุมั่นขวัญยืนเนาะ
โอ้โห
เคยนอนเว้นอยู่บ่แม่ใหญ่
นอนบัดนอนบัดนอนก็บ่นอนมันยากก็บ่ได้นอนอืมเทิงหลานเทิงงัว
อืม อืม
มื้อนี้เพิ่นเอาไปเบิดมัน
เลย
มีแฮงแน่
มีแฮงแหน่นั่งซื่อๆ
อืม ให้ลังเทื่องัวฮ้องโอ้ยงัวอยากกินน้ำไปไปเอางัวมากินน้ำ
เออพ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่วงนี่เป็นลูกหลาบ่
อืม
โอ้
ใช่ละ
อืม
ลูกชายหลาเพิ่นอยู่นำลูกชายหลาเนาะ
เมียน่ะเอาเมียมันโดนมาเฮือน
อืม
ได้เพิ่นก็ได้ได้ชุดพิชาชุมยาน
อืม อืม
มาอืม
แม่ใหญ่แม่ใหญ่ก็เคยเห็นผีอยู่บ่ตั้งแต่เกิดมานี่
เห็นพี พีนี่แหละ
ผี
พี่หลอกเลย
ผีหลอก
บ่จัก
บ่เคย
บ่เคยพี่หลอก
อย่างนี้จะไม่ฆ่าฆ่ายังเจอมันยังเยอะเนาะไปว่าโอ้จะโม่ไปว่ามันน่ะบ่เห็นประตูมันน่ะเนาะ
บ่เคย หากบ่เคยเห็นกับโต
อืมเยอะจิคือเพิ่นว่าว่ากันย่านกันยิ่งหัวงอกคนทนขึ้นบ่เห็นเนี่ยแต่มันเห็นน่ะนี่ตายไปแล้ว
แม่นบ่แม่ใหญ่
ยากเนาะ
ว้ายเขาเฮ็ดกันย่านกันยิ่งเนาะไผจะบ่หัวงอกก็บอกว่าว่าคือเออบ่ลงจะน้อยทบถูกทบได้ตายไปแล้วเนาะ
อือ
เว้านำแม่ใหญ่ม่วนม่วนคือเว้านำพ่อก็ม่วน
แม่นแม่นแม่นอืมอันนั้นแม่ใหญ่เว้าภาษาอังกฤษเป็นบ่
เราบ่เป็น
เป็นหนังสือเลย
บ่เป็นหนังสือ
ลูกของคนบ่ได้เรียน
ยังว่า พ่อพ่อเฒ่าคำม่วนนี่เว้าเทิงฝรั่งเป็นเว้าเทิงอังกฤษเป็น
ผู้เฒ่าใช้ก็
พ่อเฒ่าคำม่วนอยู่บ้านพู้นแม่ใหญ่
บ้าน
เออ
ก็สิอายุ
คนแต่กี้คนก็โรงเรียนเนาะ
โดยเลาว่าบ่บ่หลายนะเลาว่า
อืม
จบจบแค่ ป.ห้า เองเลาว่าแต่เราเราเว้าภาษาฝรั่งเศสเป็นแล้วก็ภาษาอังกฤษเป็น
อืม ข้อยน่ะบ่มีฮอดนายครูสิว่าหลายบ่ได้ฮอดเข้าโรงเรียน
โอ้
ฮอดแต่อันนั้นพู้นแหล้วเนาะยะ
อืม
อืม
บ่ได้ไปเลยครบ
เพื่อได้คู่มาหอด
อันต้นต้นไม่ใหญ่มาแต่บ้านเรามีอิหยังนั่น
เซิร์ฟ
ค่อยเกิดอยู่พี่แล้วพ่อแม่มาเอากันอยู่พี่ของมันอยู่พี่เนาะ
จะ โอ้ โอ้แต่พอแต่แม่นั่นอยู่พุ่น
อืมปุ๊บเชื่อปุ๊บเชื่อมาอยู่พี่นะหลักเพิ่นก็เอากัน
อืม เออแม่ใหญ่น่ะมาเกิดอยู่ฝั่งลาวพี
เอาไร พ่อพ่อคนไทยน้องไห้
โอ้
แม่ก็เอา
อืม
หากมาจะหน้าเราอย่างยังเพิ่นบ่ได้ยามมา
เพิ่นเธอมาลอกเพิ่นโทรมา
เออ โทรมา เออเพิ่นบ่ให้มาเพิ่นให้เจ้ามาหลอก
อืม อืม
เอาลูกไผ่หยาวางบ่
อืมเบิ่งก็เลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพักจูทั้งนั้นข่อยอาดผักบ่เบิ่งเขาก่อนข่อยสิ
ให้ ให้แม่ใหญ่เบิ่งก่อน
ข่อยย่านเขาทั้งนั้นบ่ได้
แนมไปยังจากบางเนี่ย
บ่อยู่ทางครัวพุ่นเราสิไปเบิ่ง
เขาสิไปเบิ่งเงินครัว
เด้อบัดนี้
เฮ้ยเขาบ่มีหยังให้จักเที่ยวเสียให้เนาะเช่าแล้วหาบ่ได้การก็ได้
โอ้โดย
เออ
เมื่อละเด้อบัดนี้
เออ เมื่อดีก็ดีไม่แห้งมาถูทุกคน
โดย
ให้ห่างให้มีเด้อ
แม่ โดยสาธุแม่ใหญ่ก็คือกันให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ
ลูกหลานก็ดีต่อไป
เมื่อแล้วเด้อแม่ใหญ่
เออ เออเออ เมื่อดีดีไม่แห้งเด้
อืม
เมื่อแล้วเด้อ
อหลายนางเอ้ย
มาเถอะนาจังสิ
ให้เป็นเพื่อนเป็นชาติเด้อ
มาเถอะนาจังสิต่อมาให้เด้อ
เออเออ
เพิ่นอยากได้มาปลูกพี่น้อง
ได้มาปลูกลองเบิ่งแหล้วเพิ่นว่ามันอีไหน
อืม เมื่อไรพี่น้อง
เมื่อแล้วบัดนี้